สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจาก Austria ยุโรปนะคะ ตอนนี้นะคะบ่าย 3กว่าเกือบจะ4 โมงแลงแล้ว อากาศกะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ แต่ว่าตอนนี้เรากะพากันขับรถเลาะเนาะ ถ้าเกิดว่าฝนบ่ตกนะคะเราจะพากันไปหาหม่องย่างเล่นออกกำลังกายกันเล่นชิลๆในป่าสักพักหนึ่งเนาะ หลังจากที่บ่ได้ไปย่างออกกำลังกายในป่ามาโดนแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสองข้างทางนะคะ แถวบ้านของเราเองนะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องเนาะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ฝนตกติดต่อกันมานานนะคะแล้วก็เฮ็ดให้ช่วงนี้มีน้ำป่าไหลหลากนะคะ พื้นที่ไหนที่อยู่ใกล้แม่น้ำอะไรนะคะ ก็ต้องแบบว่าระมัดระวังนะคะ เพราะว่าข่าวน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากเยอะมากนะคะ ก็คือเหมือนเมืองไทยบ้านเราเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ พายุฝนนะคะ ทางเมืองไทยเราก็จั่งใดก็ดูแลระมัดระวังรักษาสุขภาพกันดีๆนะคะ และตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่เราจะมาเดินเล่นเดินออกกำลังกายกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ทั้งหมดที่เราจะเดินเนาะ แต่ว่าก็คงเราบ่ได้เดินไปไกลนะคะ เพราะว่าท่าทางเหมือนฝนจะตกแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งจักหน่อยแล้วก็ถือเป็นการออกกำลังกายไปด้วยสักนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้เฮากะอยู่ในป่านะคะ เดี๋ยวมาหาย่างออกกำลังกายจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งลำธารนะคะ แถวแถวที่เฮาเคยมาปิกนิกกันเมื่อปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งป่าเบิ่งเขานำกันนะคะย่างออกกำลังกายนำกันนะคะ ตอนนี้บ่มีแดดนะคะ ตอนนี้4 โมงกว่าแล้วนะคะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน เข้าป่ามากกันหนาวนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งนะคะ ลำธารของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าอากาศร้อนๆนี่คือแบบมาปิกนิกนะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ เบิ่งก็มีเขาเจ้ามาเล่น บางคนก็จะมาล่องแพนะคะ ถ้าเกิดแดดร้อนนะคะ คือแบบแถวนี้นะคะ คนเต็มเลยนะคะ เพราะว่าอากาศดีนะคะ เย็นมากเวลาเราเข้าป่านะคะ นี่แล้วก็ลงเล่นน้ำในลำธารเย็นๆนะคะเบิ่งพาเด็กน้อยมาออกกำลังกายนะคะ มาเฮ็ดกิจกรรมข้างนอกบ้านนะคะ นี่เบิ่งโขดหินมีหินมีทรายให้เด็กน้อยเล่นนะคะ ดีงามนะคะ ถ้ามื้อไหนแดดออกก็เป็นตาห่อข้าวห่อน้ำมานั่งกินเล่นนะคะ ปิกนิกเล่นเนาะ นี่นะคะ เป็นกิจกรรมสำหรับแถวบ้านนะคะ ของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ นั่งกันชิวๆนะคะ เบิ่งโขดหิน ช่วงนี้อาทิตย์นี้แดดบ่ค่อยดีปานใดนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศเย็นๆหนาวๆแม่จ๋ากะรู้สึกบ่ค่อยสบายนะคะ กินยา2-3มื้อละเจ็บคอแล้วก็เป็นร้อนๆหนาวๆ อเล็กมาทางนี้ลูก ว้าว ดีไหม ดีไหมหนู ดีไหมน่าปิกนิกเปล่า ทางนู้นก็มีคนว่ายน้ำเล่นน้ำนะคะ เบิ่งบรรยากาศนะคะพี่น้อง ดีงามนะคะดีงามนี่ แดดเริ่มออกละ ก็จะมีทรายมีโขดหินนะคะ นั่งเล่นชิลๆนะคะ ถ้าเกิดหนาวกะบอกล้าเล่นน้ำกับแบบว่านั่งในโขดหินเอาเท้าแช่น้ำเย็นๆนะคะ นี่บรรยากาศดีมากๆ ป้าปา อ่ะฝนเริ่มลงเม็ดแล้วอ่ะ ไปอยู่ตรงแดดๆหน่อยลูกมา ไปออกแดดตรงนู้นหน่อยมา มาเร็ว
Schau mal, da hat einen Sturm gemacht.
มาเร็ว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 มามาพาไป เช้า ว้าว เห็นไหมนุ่น มีใครไป ก่อหินตั้งหินอยู่ในนู่นน่ะ โขดหินกลางน้ำนู่นน่ะ บรรยากาศดีมากๆนะคะนี่ อัพเตีย แต่ว่าฝนมาแล้วนี่ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ กะนี่แหละบรรยากาศทุ่งหญ้าป่าเขาบ้านของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งนะคะบรรยากาศวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมื้อหลังนะคะจะพาห่อข้าวห่อน้ำมานั่งปิกนิกกันอยู่ในลำธารนะคะ
Kuckuck!
Wait, wait.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาเร็วมาเร็วพาคุณผู้ชมดูนี่ทุ่งหญ้าป่าเขานี่น้ำตกลำธารสวยงามเร็วเร็ว เช้าน้ำเย็นมากเลยนี่นี่ป้า หิน ป้าไปกันต่อ ดูฝนก็ ลงเม็ดแล้ว ถ้าฝนมาเราออกจากป่าไม่ทันนะนี่จอดรถไว้ไกลอยู่ ป้า ป้าบอกเดินไปดูตรงนู้นนิดหน่อยดอกไม้สวยจังเลยอู้พึ่ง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  พึ่งตอมดอกไม้สีม่วงๆ เอาระวังนะลูก เอาจับมือหน่อยป้า โอเค good boy เป็นตามีเห็ดแท้นี่ มีไหมมีเห็ดไหมหนู มีมัชรูมเปล่า
Go!
มามาไปก่อน เร็ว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 
Go, Mama.
ฮะ สาวมีน้ำตกไหลมาจากทางนู้นด้วย แล้วก็ไหลไปทางนี้ ลงไปทางนู้น ไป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 
Aber there's some berry here.
เดิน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  เร็ววิ่ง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  มีเก้าอี้ด้วยนั่งไหมน่ะ เหนื่อยยังนั่งพักเหนื่อยไหม นั่งพักเหนื่อยไหมมีเก้าอี้ด้วยนี่เห็นไหม เปียกโอเคงั้นก็ไปต่อ ต้นไม้ต้นนี้น่ะใหญ่มากเลยนี่3 คนมั้งนี่
Big one, huh?
วัว
Enough for one year. Oben.
เบิ่งปลา ล่มลื่น ปลาล่มลื่นดีมากๆนะคะนี่ เดินดีๆนะลูกให้ป๊าป๊าจับมือ ทางแคบลงแล้วก็ชันมากนะนี่ ให้ป๊าป๊าจับมือ
Ja, das sein.
มีแต่โขดหินแล้วก็ทางชันมากนะ
Hier, schau mal hier.
จับเอาจับ โอ้ดีงาม
Ja.
ทางแม่ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะป่านี่ที่แม่จ๋าเคยมานะคะ ปกติกะขับรถผ่าน บ่ได้แวะมาย่างจักเทื่อนะคะ โอ้ยบรรยากาศดีคักค่ะ เห็นไหม
Vogelbär, schwarze.
ลูกอะไรนี่
So, schau.
โอ้นี่ไง แต่ว่ากินไม่ได้
Giftig.
อ่าฮะ <laughs> โอ้โห สูงมากเลยเด้นี่ เพิ่งว่า ทางนี้ก็แฉะได้นี่มีแต่น้ำนี่น้ำไหลมานี่ระวังนะลูก โอ้ เดินดีๆเดินดีๆระวังน้ำเปียกรองเท้า
Langsamer.
So, jetzt langsam.
Ist es nur das Spiel so?
ทางแคบถ้ามีคนมาก็ต้องลบกันนะคะ
Wodka. Nicht so. Muss ich aufstehen?
รอป๊าป๊าด้วยระวังนะ
สำหรับวันหยุดนี้นะคะแม่จ๋าก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดพักผ่อนนะคะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะแม่จ๋าพามาเบิ่งทุ่งหญ้าป่าเขาบ้านของเรานะคะ
ฮัลโหล
มาเบิ่งวิวเบิ่งธรรมชาตินะคะ ที่เราหาได้นะคะ
ฮัลโหล
ความสุขที่เราหาได้โดยไม่ต้องใช้เงินซื้อมานะคะ
ไม่มีใครรอมาม่าเลย
นี่แหละเป็นการออกกำลังกายชิลๆในป่าในเขาเนาะซึ่งอยู่กับธรรมชาตินะคะ
รอมาม่าด้วย
ธรรมชาติจะบำบัดนะคะ เยียวยาทุกสิ่งเนาะก็เดี๋ยวจังไหนแม่จ๋าขอเอามาต่อใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะจังไหนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ